สีแดงๆ ขึ้นอีกอะ อันนี้ เดี๋ยวนี้หมากถั่วกะน้อยแล้ว บ่ค่อยมีหมากถั่วแล้ว ก็เลยเก็บผักกาดขิวสวนหมากถั่วมาเฮ็ดส้มผัก คั่นไว้ไปกินมื้อสาย เก็บหมากถั่ว หมากถั่วน้อยแล้วไปสายกะได้ ซุเทื่อนี้ไปแต่เช้า 6 โมงก็ไปละ ไปนำเขา เก็บผักกาดขิวมาคั่นส้ม ปลูกสวนหมากถั่วนั่นแหละ วิธีคั่นก็ง่าย เอาข้าวใส่ เอาข้าวเหนียว ข้าวนึ่งเฮา ข้าวนึ่งใส่
ส้มผักกาดเนาะ สบายดี
ส้มผักกาด
สบายดี
บ่ได้ของกินหลายมื้อแล้ว เมาเก็บหมากถั่ว
จวบกันหึงเหรอ
เกลือใส่ เกลือกะกะเอา เอาเกลือเม็ดใส่
เกลือ
เกลือเม็ดนี่ คั่นจั่งซี้แล้วเฮาก็หมักไว้ หมักไว้ประมาณ 2 คืน คั่นแห้งๆ นิดนึงเด้ มันก็ข้าวเหนียว
การแปรรูปอาหารเนาะ ผักกาด
เฮ็ดส้มผักกาด
เฮ็ดส้มผักกาด เฮ็ดส้ม
แต่ถ้าเป็นผักกาดแก้วนี่บ่ได้เด้ ต้องเป็นผักกาดเขียว ผักกาดขิว ผักกาดเขียวหั่นแหละ หมากถั่วมันหมดสุดแล้ว ตึมประมาณสัก 10 กว่ามื้อก็ออกสุดใหม่ก็ได้ยุ่งตึมละ
นี่อากาศหนาวบ้านเฮา หายหน้าหายตาไปหึงแล้ว บ่ได้จวบกัน ก็ขอสวัสดี สบายดีทุกคน ป้าวอนขึ้นมาเฮ็ดของกินให้เบิ่งแล้ว
เฮ็ดส้มผัก ส้มผักกาด
วันนี้มีสองสามเมนูเด้มื้อนี้ ส้มผักกาดนี่ก็คั่นไว้ 3 มื้อยังกินได้เนอะ บ่แม่นว่าคั่นเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นเด้
มันจะออกส้มๆ บ้านเฮาสิกินเฮากะซอยมะเผ็ดขี้หนูใส่ ซอยกระเทียมใส่ ซอยอันขิงใส่ จอดแขนเสื้อ ต้องใส่แห้งหลายนิดหนึ่ง
เข้ามาเบิ่งหลายๆ กดไลค์เยอะๆ ป้าวอนบ่ได้มาหึงงาม
มันก็ซีมเบิ่งน้ำมันนิดหนึ่ง มันจางอยู่ก็เอาเกลือใส่เติมหน่อยหนึ่ง
เติมเกลือเข้าไปนิดหนึ่ง
ถ้าว่าคือมันเค็มหน่อยหนึ่งไว้เพื่อมันส้มพอดี ถ้าว่าเฮาอันเฮ็ดจางหลายมันสิเน่า มันมีหมอกของมันนี่ ถ้าเฮาเฮ็ดจางหลายมันสิเน่า เค็มหลายก็บ่แซ่บ เริ่มสิได้ที่ละ
เปาะ ไก่ก็เข้าเฮือน <laughs> กระเปาะเกาตุ่มอยู่นี่เนาะ ฮัลโหล แม่กระเปาะเนาะ สวัสดีกล้อง <laughs> ผักกาด
พอแล้วติ
พอแล้ว มันจะใส่ไว้ โอเค ถึง 3 มื้อจะได้ซิม
ถึง 3 มื้อเป็น ถ้าว่ามันบ่หนาว มันฮ้อนนี่เป็นไว เอาคืนเดียวก็ได้กินละ อันนี้อากาศเย็น ก็มาใส่นี่ไว้ ใส่หม้อใส่แอ่ง แล้วเอาฝาอัดไว้ นี่แหละวิธีเฮ็ดส้มผักง่ายๆ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
ส้มผักกาด
แต่โบราณเพิ่นว่าบางคนนี่คั้นบ่เป็นก็มีได้ มือเน่า บางมือนี่คั้นก็ส้มไว บางมือนี่คั้น บางคนคั้นก็เน่า